สวัสดีเจ้า วันนี้จะมาทำผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าเจ้า ก็มีไข่เยี่ยวม้าสามฟองนะเจ้า ยังบ่ได้แกะเตื้อนะเจ้า มีหมูสับ วันนี้ใส่หมูสับตวยเนาะ มีพริกกระเทียมโขลกหยาบๆ นะเจ้า แล้วก็มีใบกะเพรานะเจ้า เครื่องปรุงก็มีต๋ามนี้เลยนะเจ้า เดี๋ยวเฮาไปแกะไข่เยี่ยวม้ากั๋นก่อนเนาะเจ้า แกะไข่เยี่ยวม้าแล้วก็ผ่าเป๋นซีกแบบนี้นะเจ้า แล้วเฮาจะมาคลุกแป้งก่อนเนาะ เพื่อจะเอาไปทอดเจ้า คลุกแป้งทอดกรอบนะเจ้า เพียงผิวมันก็ได้แล้วนะเจ้า เดี๋ยวเฮาไปทอดกั๋นเลยเจ้า ตั้งกระทะนะเจ้า ใส่น้ำมันเยอะหน้อยนะเจ้า เพื่อเฮาจะทอดเนาะ อ๋อ สิ่งแรกทอดอันนี้ก่อนนะเจ้า ใบกะเพราก่อนเนาะ ทอดใบกะเพราได้ตี้แล้วนะเจ้า ตักพักไว้ก่อนนะเจ้า ทอดไข่เยี่ยวม้าก่อนเนาะ ทอดไข่พอได้ตี้แล้วก็เอาขึ้นสะเด็ดน้ำมันก่อนนะเจ้า ตักพักไว้ก่อนนะเจ้า เทน้ำมันออก เหลือน้ำมันในกระทะไว้นิดหน่อยนะเจ้า ใจ๊กระทะใบเดิมเนาะ เอาพริกกระเทียมลงไปผัดเลยนะเจ้า พริกกระเทียมหอมแล้วนะเจ้า ก็เอาหมูสับลงไปเลยเนาะ ปรุงรสไปเลยนะเจ้า ผงปรุงรส น้ำตาล ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย น้ำมันหอยนิดหน่อยเจ้า ชิมก่อนนะเจ้า อร่อยเจ้า ทีนี้ก็เติมอันนี้ไปเลยเจ้า ใบกะเพราเนาะ ใส่เยอะๆ เลยเนาะ ไข่เยี่ยวม้าลงไปเลยเนาะ กลิ่นหอมไปสามบ้านแปดบ้านปู้นนะเจ้า ผัดพอใบกะเพราสลดได้แล้วนะเจ้า ทีนี้เราไปตักใส่จานกั๋นเลยเจ้า ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟก็ได้หน้าต๋าประมาณนี้เลยนะเจ้า ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าเจ้า ก็ขอขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามาชมเนาะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้านอม เป๋นแรงใจ๋เนาะเจ้า ทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปนะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้า สวัสดีเจ้า